ทลายแหล่งผลิตน้ำสมุนไพรเถื่อนผสมสเตียรอยด์เตือนอย่าทานอย่าใช้สุดอันตราย พลตำรวจโทจีรภพภูมิเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยทางปคบ.และทางเจ้าหน้าที่และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.แถลงข่าวการทลายแหล่งผลิตน้ำสมุนไพรผสมสเตียรอยด์โดยยึดของกลางได้ถึง 61 รายการ มูลค่ากว่า 10 ล้านบาท โดยก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกันกับทางปคบ.ได้รับการร้องเรียนจากทางอย.ว่ามีผู้บริโภคจำนวนมากได้มีการซื้อผลิตภัณฑ์น้ำสมุนไพร และผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรที่มีการโฆษณาอ้างบำรุงร่างกาย อีกทั้งยังได้รับการแจ้งว่ามีการระบาดของผลิตภัณฑ์ดังกล่าวที่ตรวจสอบพบสารสเตียรอยด์ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศซึ่งพบว่ามีการลักลอบผลิตตามบ้านโกดังทั้งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดอื่นๆ และขายผ่านทางออนไลน์ทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมีการร่วมกันกับทางสสจ.จังหวัดขอนแก่นนำหมายค้นเข้าตรวจสอบสถานที่ผลิต 4 จุดในจังหวัดขอนแก่น โดยทั้ง 4 จุดพบของกลางน้ำสมุนไพรกว่า 20,000 ขวด ยาเม็ดในกลุ่มสเตียรอยด์จำนวนกว่า 2 ล้านเม็ด ยาเม็ดแก้ปวดที่ไม่มีทะเบียนจำนวนกว่า 2,200,000 เม็ด ยาเม็ดยาแก้แพ้ 5,000 เม็ด รวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท พร้อมยึดอุปกรณ์การผลิตจำนวนมาก เบื้องต้นการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดตามพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพร พ.ศ. 2562 นอกจากนี้ทางอย.ยังมีการเตือนสเตียรอยด์ถือว่าคุกคามสุขภาพคนไทยมาเป็นเวลานาน เพราะสรรพคุณมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และกดการต้านภูมิของร่างกาย สามารถรักษาอาการเจ็บปวดได้อย่างรวดเร็วในระยะแรก แต่เมื่อสะสมร่างกายนานๆจะทำให้เกิดอาการผิดปกติ และทำให้ตัวบวมและเริ่มไตวายได้ อย่างไรก็ตามฝากเตือนประชาชนควรใช้ผลิตภัณฑ์อย่างระมัดระวัง เลือกผลิตภัณฑ์สมุนไพรและยามารับประทานเพื่อรักษาโรค ควรเลือกซื้อที่ร้านขายยาที่มีทางเจ้าหน้าที่คอยกำกับดูแล หากพบเบาะแสการกระทำความผิด สามารถแจ้งได้ที่เบอร์สายด่วน 1135 หรือทางแฟนเพจของปคบ.เพื่อเตือนภัยผู้บริโภคต่อไป